นี่เท่านั้นครับ แต่กาฬสินธุ์มีอย่างครับ มีเขื่อนลำปาว
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์และรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม แอสปราของแท้ใจกล้าครับพี่น้องขอบคุณท่านจะบรรยากาศเสริมๆตรงนี้หน่อยก่อนจะถึงจุดไคลแม็กซ์ซึ่งพี่น้องน่ามาเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญอยู่ด้านหลัง
เชิญเลยครับได้เลือกตั้ง คนของเพิ่น
ค่ะ
ตอนนี้เนาะสร้างความสงบให้บ้านเมืองดูที่บุคลิกของท่าน
จุรีมาศได้ขึ้นมาบอกแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าเพื่อการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นงบในการที่จะทำให้องค์กรปกครองท้องถิ่นอบตเทศบาลทั้งหลายมีเงินได้ทั่วหน้านี่คือการที่เราจะทำให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น พอมีกล้าดีๆมีน้ำแล้วไปฟังปัญหามาหมดแล้วจากปัญหาทั้งหมดทั้งหลายเหล่านั้นไปรับฟังมาทั้ง76จังหวัดปัญหากันไม่ได้แต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ดูถูกฝ่ายค้านเพราะหน้าที่ของฝ่ายค้าน ฉะนั้นวันนี้ จะเลือกสสเข้าไปน้องที่นั่งอยู่ตรงนี้เลือกไปปีแล้วปีเล่าหายไปไหนกันหมดวันนี้หารทำที่จังหวัดสุพรรณบุรีเอาไหมครับ ร่องคำเอาทีดังๆร่องคำเลือกแอฟฟ่าไหมครับ พฤษภาก่อนหวยออกวันเดียว นะครับ วันไม่มาผู้แทนวันที่ 4 เมษายนนะครับเขาจะไปจับเบอร์เลือกพรรคไม่มีมันก็อยากเป็นรัฐบาลกันทั้งนั้น ที่สำคัญครับเลือกตั้งรอบนี้เดียวอยากเอาคนไปทำงานอยากจะเอาคนที่เข้าไปแล้วไม่ใช่ทิ้งสีชมพูสีแห่งความรักเดินเข้าคูหา 14 พฤษภานี้
นะครับ ขอบคุณด้วยครับพี่น้องครับ
นี่ละสิ่งที่อัตปารอคอยมา30 ปี
ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับพี่
อีหลีเด้อ
ยะตัว
วันที่ 14 พฤษภาเข้าคูหากาพรรคชาติไทยพัฒนาในระบบ
ได้มีบทบาททางสภามึงกี้พี่อนุรักษ์
ครับเรื่องนี้มีการพูดพาดพิง ไปหลายพรรค
เป็นอย่างก็เป็นจังสั้นล่ะ รัฐมนตรีศึกษาบ้านไฟขึ้นหลายเถอะ หน้าอยู่เป็นบอก ย้อนหาเสากินคำ บัตรดำหน้าแล้วบัตรแฟ่บ่ฮื้อพันมา ครับเชิญครับทุกคนครับ จะบอยพี่น้องยุดน เอาดอกไม้พี่น้องครับ สีชมพูครับสีแห่งความ
คนที่มีความพร้อมความสามารถ
ครับ
พร้อมที่จะเข้าไปรับใช้เป็นตัวแทนแทนพ่อแม่พี่น้อง
ส่งยิ้มให้กันสามัคคี เป็นพี่น้องกัน สุดขั้วหัวใจของพี่น้องที่จะกล้าคิดกล้าเปลี่ยนแปลง เปิดประเด็นที่ว่าเปิดประตู
องค์กรปกครองท้องถิ่นให้มีศักยภาพมีเงินสนับสนุนลงทุนไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาททุกๆอบตทุกๆเทศบาลนั้นจะเป็นหัวใจสำคัญในการที่ทำให้ท้องถิ่นนั้นพัฒนา หรือแม้แต่การที่จะมอบนะครับพันธุ์ข้าวอย่างดีให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้ง 60 ล้านไร่ในประเทศไทย การหาแหล่งน้ำทั้งน้ำบนดินทั้งน้ำใต้ดิน สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนและมั่นใจว่าแนวทางของชาติไทยพัฒนานั้น ไม่ได้แจกไม่ได้แถมแต่เป็นการทำให้พี่น้องเกษตรกรยืนได้บนลำแข้งบนขาของตนเอง และสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพเกษตรกร สร้างความมั่งคั่งให้กับอาชีพเกษตรกร และทำให้คนรุ่นใหม่ๆครับหันกลับมาทำการเกษตรเป็นความหวังของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ในจังหวัดกาฬสินธุ์ยังไม่รวมกับเรื่องสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นได้เป็นเมืองต้นแบบนะครับหลายเทศบาลได้รับรางวัลชุมชนน่าอยู่นะครับได้รับรางวัลป่าในเมืองต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทำตลอดอย่างต่อเนื่องมาในจังหวัดกาฬสินธุ์และมั่นใจครับว่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ผู้สมัครของเราอย่างคุณประภาสยงควิสัยนี่ได้สามารถปักธงนะครับชาติไทยพัฒนาในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ